ที่เราเข้าใจ parts of speech นะคะทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ประโยคได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในประโยคนี้ประธานก็คือ most employees ขาดคำกริยา ซึ่งต้องเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง เราดูจากคำว่า usually ที่ใช้กับ present simple ข้อที่เป็นไปได้ก็คือข้อ B กับข้อ E เราดูตัวต่อไปคำว่า which ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า ตัวท้ายสุดของแต่ละ choice ก็คือคำว่า time กับ times times เติม s แปลว่าครั้ง ใช้กับนามพหูพจน์ ส่วน time ที่ไม่มี s แปลว่าเวลาใช้กับนามนับไม่ได้ มาดู quantifier ที่อยู่ข้างหน้าคำว่า time ของแต่ละข้อ มีคำว่า a number of แปลว่ามากใช้กับนามนับได้พหูพจน์ ส่วน the amount of ใช้กับนามที่นับไม่ได้ ประโยคข้างบนหลัง which เขาบอกว่า they are allocated to work on each project ก็แสดงว่าพวกเขาอุทิศเวลาเพื่องานโปรเจกต์นี้ ดังนั้นจึงเป็น the amount of time จึงเป็นข้อ E เห็นไหมคะว่าการประหยัดเวลาในการคิดข้อสอบทำข้อสอบได้เร็วมากขึ้น